เชิญท่านศศินันท์ธรรมนิธินันท์ครับ
ค่ะท่านประธานคะทนาย JAM Sasinan ธรรมนิธินันท์ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตสิบเอ็ดพรรคก้าวไกลเขตสายไหมวันนี้มีเรื่องมาหารือท่านประธานนะคะทั้งหมดสามเรื่องเรื่องแรกนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับนะคะเดี๋ยวขอสไลด์ด้วยนะคะ เกี่ยวกับเจ้าที่รัฐนะคะมีการนำแท่นปูนนะคะมาวางขวางบริเวณจุดทางลาดสำหรับรถเข็นวีลแชร์นะคะบริเวณถนนพหลโยธินขาเข้าใกล้ๆซอยพหลโยธิน ห้าสิบสี่ทับสาม ก่อนถึงประตูกรุงเทพนะคะจริงๆเขาเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้นะคะรถมอเตอร์ไซค์นะคะขี่บนทางเท้านะคะแต่การแก้ปัญหาแบบนี้เป็นการแก้ปัญหาโดยการสร้างปัญหาขึ้นมาใหม่นะคะอยากเรียนถึงไปถึงทางกรมทางหลวงให้ดำเนินการเอาแท่งปูนเหล่านี้ออกไปด้วยเพื่อความสะดวกต่อการสัญจรของผู้เปราะบางด้วยนะคะเรื่องที่สองเป็นเรื่องของรถบรรทุกรถพ่วงรถขนดินค่ะอันนี้พูดมาตั้งแต่สมัยที่แล้วนะคะว่าในพื้นที่เขตสายไหมนอกจากปัญหาเรื่องส่วยซิ่งวิ่งนอกเขตเศษดินหล่นทำถนนพังนะคะยังมีปัญหาเรื่องการไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรนะคะจากคลิปจะเห็นได้นะคะว่า มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุมากๆแล้วถ้าดูจากคลิปนะคะมอเตอร์ไซค์ที่ขับผ่านไปก็คือมอเตอร์ไซค์ของตำรวจนะคะ <laughs> ไม่มีการทำอะไรทั้งสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากเรียนไปถึงสน.คันนายาวสน.สายไหมสน.บางเขนนะคะให้กวดขันเรื่องการบังคับใช้กฎหมายด้วยเรื่องสุดท้ายค่ะเป็นเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้นะคะเพราะว่าเราก็ผจญกันมาหลายวันทางสสกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลได้ไปเข้าพบนะคะผอ.นะคะสำนักสิ่งแวดล้อมเราเลยพบว่านะคะแหล่งกำเนิดฝุ่นในกรุงเทพมหานครเนี่ยประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากรถบรรทุกเป็นปัจจัยหลักนะคะและเชื่อมไปถึงธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ต่างๆในประเทศไทยที่มีการก่อสร้างในปัจจุบันจึงอยากเรียนท่านประธานฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้จัดการให้มีการมาตรการเร่งด่วนในการจัดการกับปัญหาฝุ่นควันนะคะก่อนที่วันคริสต์มาสนี้ซานตาคลอสจะไม่มานะคะจะเป็นมะเร็งปอด is coming to town แทนนะคะท่านประธานฝากด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ